เรื่องนาคาสถิตใต้บาดาล ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขงในยุคอดีตห้อมล้อมด้วยป่าทึบและสายธารศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาในสิ่งลี้ลับที่ดำรงอยู่คู่แม่น้ำมาช้านาน ทุกเช้าตรู่ก่อนตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า หญิงชราผู้หนึ่งมักจะมาโปรยดอกไม้และวางบายศรีที่หน้าท่าน้ำ พร้อมกราบไหว้อย่างเงียบงันไม่มีผู้ใดรู้เหตุผลที่แท้จริงของนาง ในค่ำคืนเดือนเพ็ญของปีนั้นแสงจันทร์สาดลงผิวน้ำอย่างนุ่มนวล ทว่ากลางสายธารกลับปรากฏเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหวช้าๆ เสมือนมีบางสิ่งเฝ้ามองหมู่บ้านจากใต้ผืนน้ำเงียบงัน คืนถัดมาหมอกหนาทึบคลี่คลุมลำน้ำโขงราวกับม่านแห่งความลับ แสงจันทร์ถูกบดบังด้วยเมฆสีดำเข้ม เสียงกบเขียดร้องระงมทั่วทุ่งนาเงียบลงอย่างน่าประหลาด ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบสงัด ใต้ผิวน้ำที่นิ่งสงบสายธารเริ่มปั่นป่วนเบาๆราวกับมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นจากห้วงนิทรา เสียงกลองทุ้มต่ำดังลอดขึ้นมาจากก้นแม่น้ำ ดังถี่เป็นจังหวะดังการเต้นของหัวใจยักษ์ ดินบริเวณริมฝั่งเริ่มสั่นไหวเบาๆทำให้ใบไม้ไหวตามแรงสะเทือน ในเช้ารุ่งขึ้นหญิงชราเจ้าเก่ามายังท่าน้ำตามปกติ แต่ใบหน้าแสดงความกังวลมากกว่าทุกครั้ง นางคุกเข่ากราบลงช้าๆนานกว่าทุกวันก่อนจะลุกจากไปอย่างเร่งรีบทิ้งบายศรีที่สวยงามที่สุดไว้ตรงท่าน้ำ ใต้พื้นดินลึกลงไปในบาดาลเสียงกลองหยุดลงพร้อมกับดวงตาสีทองคู่หนึ่งที่ลืมขึ้นมาอย่างช้าๆเปล่งแสงวาบในความมืดมิด เวลาผ่านไปอีกไม่กี่วันหมู่บ้านยังคงปกติไม่มีอะไรผิดปกติจนกระทั่งกลางคืนหนึ่งมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง แม้จะไม่มีใครกล้าพูดถึงมันแต่ความกลัวเริ่มซึมซับในหัวใจของพวกเขา ในคืนนั้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ แสงจันทร์ส่องลงมาที่ผิวน้ำทว่าผิวน้ำกลับไม่สะท้อนแสงอย่างที่เคยเป็น แต่กลับมีรอยกระเพื่อมคลื่นแปลกประหลาด คล้ายมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ใต้บาดาล จากในลำน้ำลึกเกิดการสั่นสะเทือนเบาๆคลื่นลมพัดแรงขึ้นมาเหมือนพายุใหญ่จะมาเยือน แต่ไม่นานก็สงบลงเหมือนเดิมเงียบสงัดจนเกือบทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นแค่ความฝัน แต่มันไม่ใช่ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ท่าน้ำในคืนนั้น ได้ยินเสียงดังก้องของน้ำพุ่งขึ้นเหนือผิวน้ำ เสียงเหมือนเสียงพญานาคหายใจยาวๆแผ่กระจายไปทั่วบริเวณท่ามกลางความมืดและความเงียบสงัดนั้น ทุกสิ่งกลับตกอยู่ในสภาวะอึดอัดและน่าหวาดกลัว ในความเงียบสงัดนั้นใต้ผืนน้ำลึกยังคงมีร่างของพญานาคเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ มันเริ่มที่จะลุกขึ้นจากพื้นดิน เริ่มล่องลอยไปตามเส้นทางของมันที่ไม่มีใครรู้ เมื่อพญานาคเริ่มเคลื่อนไหวในความลึกของแม่น้ำโขง เสียงคำรามต่ำๆที่ไร้ผู้ได้ยินกลับแผ่สะเทือนไปทั่วสายน้ำ สายธารเปลี่ยนกระแสโดยไม่ทราบสาเหตุ ปลาจำนวนมากพากันลอยขึ้นเหนือน้ำตายเป็นสายยาวริมตลิ่ง ลึกลงไปใต้ก้นแม่น้ำผืนดินบาดาลที่เคยเงียบสงบกลับ แตกออกทีละเล็กละน้อยพญานาคตัวมหึมาขยับกายช้าๆผ่านถ้ำโบราณที่เต็มไปด้วยอักษรลึกลับ แผ่นหินศักดิ์สิทธิ์ที่เคยสลักคำจารึกโบราณเริ่มเรืองแสงสีทองสว่าง ระหว่างทางนั้นก้อนศิลาบางก้อนที่อยู่ในทางผ่านถูกผลักกระเด็นออกไปอย่างแรงโดยพลังไร้รูป ดินโคลนขุ่นตลบฟุ้งไปทั่วสายน้ำ คลื่นเล็กๆเริ่มพัดเข้าฝั่งราวกับคลื่นทะเลซัดชายหาด เหนือผิวน้ำฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีในช่วงเวลาพลบค่ำ ท้องฟ้าที่เคยปลอดโปร่งกลับเต็มไปด้วยเมฆสีเทาดำ หมู่เมฆหมู่นวลราวกับจะเปิดทางบางสิ่งจากโลกอื่น เสียงฟ้าร้องคำรามอย่างไม่มีเค้าเงาของพายุ ในหมู่บ้านบรรยากาศเริ่มหนักอึ้งบางคนล้มป่วยกระทันหันบางคนฝันถึงงูยักษ์ขดตัวอยู่ใต้บ้าน ทั้งที่ไม่เคยรู้เรื่องราวเหล่านี้มาก่อน เสียงกลองในบาดาลกลับมาดังอีกครั้ง เสมือนเป็นสัญญาณให้รู้ว่า รุ่งเช้าหลังคืนพายุประหลาดท้องฟ้ากลับแจ่มใสดังเดิมราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่ในหมู่บ้านกลับเงียบเหงาเหล่านกที่เคยบินโฉบผ่านหลังคากระท่อมไม่มีวี่แววหมาเห่าโหยหวนตั้งแต่ย่ำรุ่งแล้วจู่ๆก็เงียบเสียงลงอย่างกระทันหัน หญิงชราผู้เคยเฝ้าท่าน้ำมิได้ปรากฏกายในเช้าวันนั้น ใบสียังคงวางอยู่ที่เดิมแต่ร่วงโรยอย่างผิดธรรมชาติ ใบตองเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำคล้ายถูกไฟไหม้ แม้ไม่มีร่องรอยของเปลวเพลิง ในลำน้ำโขงแม้ดูนิ่งสงบแต่เบื้องล่างนั้นกลับเต็มไปด้วยพลังงานแปลกประหลาด ดินเหนียวที่พื้นแม่น้ำเริ่มปั้นตัวกลายเป็นรูปสัตว์คล้ายงูขดอยู่ด้วยตัวมันเอง พืชใต้น้ำเปลี่ยนสีจากเขียวเป็นแดงคล้ำ พวยพุ่งฟองอากาศขึ้นไม่ขาดสาย หมู่บ้านเริ่มพบเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มีรอยเลื้อยขนาดใหญ่ผ่านกลางลานดินในยามเช้า แต่ไม่มีผู้ใดเห็นต้นตอบ่อน้ำประจำหมู่บ้านกลายเป็นสีเขียวเข้ม มีเสียงคล้ายงูพ่นลมหายใจดังลอดออกจากปากบ่อในทุกคืนเดือนมืด ในคืนนั้นมีสายฟ้าฟาดลงกลางแม่น้ำเสียงฟ้าร้องกึกก้องจนพื้นดินสั่นไหว เสียงกลองบาดาลกลับมาดังชัดเจนราวกับอยู่ข้างหูของทุกคน แต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันมาจากที่ใด ภายใต้ลำน้ำลึกพญานาคโผล่เสียนขึ้นในเงามืดช้าๆลำตัวขดเป็นเกลียวรอบศิลาโบราณที่มีอักษรโบราณเรืองแสง ดวงตาสีทองจ้องมองขึ้นไปยังผิวน้ำราวกับมองเห็นทุกชีวิตในหมู่บ้าน เมื่อคำสาปเริ่มปกคลุมหมู่บ้านที่เคยสงบกลับกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนเริ่มหวาดผวา ยามค่ำคืนไม่หลงเหลือเสียงหัวเราะหรือแสงไฟจากกระท่อมริมทาง เสียงลมหายใจลึกลับกลับดังก้องแว่วจากทุกทิศทาง ราวกับผืนดินเองกำลังมีชีวิต ต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกมานานเริ่มเปลี่ยนสภาพ ใบเปลี่ยนสีจากเขียวขจีเป็นม่วงคล้ำ รากบางต้นโผล่ขึ้นเหนือตื้นอย่างผิดธรรมชาติ ดั่งพยายามดิ้นหนีจากใต้ดินอันเยือกเย็น เสียงแผ่วเบาคล้ายเสียงพึมพำดังลอดจากโพรงไม้ที่เคยเงียบ แผ่นดินในบางจุดเริ่มแตกระแหงโดยไม่มีเหตุผล มีรอยเลื้อยแปลกประหลาดยาวหลายเมตร ปรากฏกลางผืนทุ่งนา มันลึกลงไปในดินจนเห็นชั้นโคลนดำข้างใต้ เหล่าชาวบ้านที่กล้าเข้าไปดูต่างพูดไม่ได้และป่วยลงในไม่กี่วัน เด็กเล็กบางคนเริ่มวาดภาพงูยักษ์ในฝัน ทั้งที่ไม่เคยรู้จักสัตว์นี้มาก่อน ภาพทุกภาพมีเสียงงูสีทองลำตัวใหญ่ยิ่งกว่าบ้านทั้งหลัง และมีดวงตาสว่างราวเปลวเพลิงพวกเขาวาดภาพเหล่านี้ทุกคืน ใต้บาดาลเสียงพญานาคเริ่มชัดเจนขึ้นทุกการขยับตัวทำให้แม่น้ำโขงปั่นป่วนเป็นระลอกเล็กๆพื้นดินในโพรงถ้ำใต้น้ำค่อยๆปริออกเผยให้เห็นรูปสลักเก่าแก่ของมนุษย์ที่นอนก้มกราบเรียงราย พญานาคลอยกายผ่านรูปสลักเหล่านั้นอย่างเชื่องช้า ทุกเสียงของมันเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม ลำตัวเปล่งแสงเรืองรองเล็กน้อยในความมืดของบาดาล เมื่อแสงแรกของเช้าวันใหม่สาดลงสู่หมู่บ้านที่ถูกความเงียบครอบงำ ผืนดินที่เคยนิ่งสงบกลับสั่นไหวเบาๆคล้ายมีบางสิ่งใต้ผิวโลกกำลังดิ้นรนเพื่อเผยตัว กลางทุ่งหญ้าโล่งริมฝั่งน้ำดินเริ่มยุบตัวลงเป็นวงกลมราวกับถูกดูดจากภายในรูปทรงที่ไม่เคยมีใครพบเห็นปรากฏขึ้นจากใต้ผืนดิน มันคือแท่นหินโบราณรูปทรงกลมรอบขอบสลักด้วยลายเส้นพญานาคพันเกี่ยวกันหลายเศียร แท่นหินนั้นถูกโอบล้อมด้วยซากกระดูกที่กลายเป็นหิน บางชิ้นดูคล้ายมนุษย์กำลังกราบไหว้ บางชิ้นกลับแหงนหน้าร้องโหยหวน ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใครหรือเหตุใดจึงถูกฝังรวมไว้ที่นี่ ใต้แท่นหินมีรอยแยกขนาดใหญ่คล้ายบันไดที่ทอดลึกลงไปในความมืด เสียงสายลมเย็นเยือกพัดลอดขึ้นมาจากเบื้องล่าง แฝงไว้ด้วยเสียงครางต่ำๆที่ฟังแล้วรู้ทันทีว่าไม่ใช่ของมนุษย์ ภายในแม่น้ำโขงพญานาคเริ่มเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนไหว มันพุ่งตรงมายังจุดที่แท่นหินโผล่ขึ้น ดวงตาของมันเรืองแสงยิ่งกว่าก่อนหน้า ลำตัวขดพันเป็นวงใหญ่อยู่ใต้ผืนดินนั้น โดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ แท่นหินคือจุดเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกบาดาล มันคือรอยต่อแห่งคำมั่นสัญญาที่เคยถูกผนึกไว้เมื่อพันปีที่แล้ว ผืนดินรอบแท่นหินเริ่มเปลี่ยนสีจากน้ำตาลเป็นดำคล้ำ พืชพันธุ์บริเวณนั้นเหี่ยวเฉาและตายลงอย่างรวดเร็ว กลิ่นแปลกประหลาดคล้ายสนิมเหล็กและเนื้อเน่าโชยไปทั่วบริเวณ ไม่มีเสียงใดดังขึ้นจากสัตว์หรือแมลงแม้เพียงน้อย ทุกสิ่งหยุดนิ่งราวกับธรรมชาติทั้งมวลกำลังเฝ้ารอดูบางสิ่ง ใจกลางของแท่นหินปรากฏรอยแยกรูปดวงตา เส้นแสงสีทองค่อยๆ ปรากฏขึ้นตามรอยแตกเสียงสั่นสะเทือนเบาๆดังขึ้นทุกคราเมื่อแสงขยายตัวลมหายใจของพื้นแผ่นดินเริ่มแรงขึ้นเหมือนอสูรร้ายกำลังตื่นจากนิทรา รอบแท่นหินก้อนหินเล็กๆกระจัดกระจายเริ่มลอยขึ้นเหนือพื้นดินอย่างช้าๆตามด้วยใบไม้เศษดินและฝุ่นละอองลมหมู่นวลเข้ามาเป็นวงแคบเหนือแท่นหินนั้น แรงลมพัดพาเสียงสวดอันแผ่วเบาราวกับคำภาวนาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ ใต้แม่น้ำโขงเงาร่างของพญานาคเริ่มขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ลำตัวของมันขดตัวแน่นขึ้นเรื่อยๆ เศียรทั้งเจ็ดของมันเคลื่อนไหวพร้อมกันราวกับทำพิธีกรรมบางอย่าง ดวงตาทุกคู่เรืองแสงสีทองสว่างจ้า ในขณะเดียวกันณใจกลางผืนดินใต้แท่นหินพื้นที่ตรงรอยแยกเกิดแสงวาบขึ้นในพริบตา เสียงร้องโหยหวนของบางสิ่งดังกระแทกออกมาพร้อมกับกระแสพลังมืดที่พุ่งทะลุขึ้นฟ้า ลำแสงสีดำผสมทองพวยพุ่งสู่ท้องฟ้า ฟ้าฝนเปลี่ยนสีทันทีจากฟ้าใสกลายเป็นเทาเข้ม เสียงฟ้าร้องเริ่มต้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่จากธรรมชาติแต่มันเป็นเสียงของบาดาลที่กำลังเปิดต้อนรับผู้เป็นเจ้าแห่งสายน้ำ แท่นหินแยกตัวออกช้าๆ เป็นวงกลมซ้อนลึกลงไปใต้ดินเผยให้เห็นบันไดหินที่ทอดลึกสุดลูกหูลูกตา ผืนดินที่เคยนิ่งเงียบเริ่มเต้นเป็นจังหวะราวกับหัวใจของโลก เมื่อบันไดหินเผยตัวใต้แท่นผนึก ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านสู่ผิวดินรอบบริเวณ เหล่าฝุ่นควันและเถ้าดำจากอากาศค่อยๆซึมลงพื้นดินดังถูกดูดกลับไปยังจุดกำเนิด กลิ่นอายของอดีตกาลอันแสนยาวนานค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง บันไดหินที่ทอดลึกลงไปไม่อาจวัดระยะได้แน่ชัด ผนังทั้งสองข้างเต็มไปด้วยลวดลายพญานาคพันรัดกันเป็นเกลียวเลื้อยซ้อนสลับคล้ายกำแพงที่ยังมีชีวิต ทุกชั้นของขั้นบันไดมีสัญลักษณ์แปลกประหลาดฝังลึกลงในหิน เส้นสีทองเรืองแสงเคลื่อนตัวไหลไปตามลวดลายเหมือนสายเลือดของบาดาล เมื่อพญานาคเคลื่อนไหวถึงจุดศูนย์กลางของแม่น้ำโขง กระแสน้ำเริ่มหมุนวนเป็นวงกว้างกว่าครั้งไหน กระแสน้ำไม่ได้ดูน่ากลัวแต่กลับนิ่งและสงบผิดธรรมชาติ ผิวน้ำตรงจุดหมุนสะท้อนภาพของอดีต ภาพของเมืองโบราณที่เคยล่มสลาย บันไดหินนำสู่สถานที่หนึ่ง วิหารใต้พิภพที่ถูกลืมวิหารแห่งคำมั่นอันศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่ภายในมีลักษณะเป็นโดมขนาดมหึมา เสาหิน7ต้นตั้งเรียงรอบศูนย์กลาง เสาแต่ละต้นแกะสลักเศียรพญานาคไม่ซ้ำกัน เผยถึงอัตลักษณ์ของแต่ละองค์ที่เคยครองแผ่นดินคนละยุค ใจกลางวิหารมีแท่นศิลาเรียบสูงต่ำคล้ายบัลลังก์และมีวัตถุบางอย่างลอยนิ่งอยู่เหนือแท่นนั้น มันคือแก่นแห่งพันธสัญญา วัตถุทรงกลมสีดำสนิทล้อมรอบด้วยเส้นแสงสีทองหมุนเวียนเป็นวง ไม่มีเสียงไม่มีลมไม่มีเวลาทุกสิ่งภายในนั้นเหมือนหยุดนิ่ง ทว่าเมื่อพญานาคขยับตัวเข้ามาใกล้วิหารเริ่มสั่นเสียงก้องจากกำแพงทุกด้านรวมกันเป็นเสียงของอดีตการที่ยังไม่ลืม ภายในวิหารใต้พิภพเสียงสะท้อนของอดีตค่อยๆดังแว่วขึ้นจากกำแพงหินลอยวนเวียนอยู่ในอากาศราวกับโลกนี้ได้ย้อนคืนสู่ห้วงกาลเก่า ครั้งเมื่อหลายพันปีก่อนโลกเบื้องบนยังไม่ถูกแบ่งแยกจากโลกบาดาล มนุษย์และพญานาคอยู่ร่วมกันอย่างลึกซึ้งในพันธสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ต่างฝ่ายต่างมีอำนาจมีขอบเขตและมีสิ่งที่ต้องปกป้อง มนุษย์ปกครองโลกแห่งแสงพญานาคครองโลกแห่งสายน้ำ เมื่อใดที่ดินแห้งผากเมื่อนั้นพญานาคจะนำฝนมา เมื่อใดที่แม่น้ำบ้าคลั่งเมื่อนั้นมนุษย์จะขับขานบทเพลงสงบใจ แต่ไม่ใช่ทุกผู้ที่ศรัทธา มนุษย์บางกลุ่มหันหลังให้กับพันธสัญญา เห็นพญานาคเป็นเพียงอสูรใต้พิภพ และเริ่มต้นสงครามที่โลกไม่เคยลืม พญานาคผู้เฒ่า สุวรรณโสรสหนึ่งในมหานาค7องค์สละฤทธานุภาพสร้างผนึกบรรจุ แก่นแห่งพันธสัญญา ลงไว้ใต้พื้นพิภพปิดประตูไม่ให้ผู้ใดรู้กล้ำระหว่างโลกมนุษย์และบาดาลอีก การเปิดบันไดในปัจจุบันคือผลของการสั่นคลอนสมดุล ผู้คนเริ่มขุดลึกลงดินล่วงล้ำแม่น้ำโบราณหยามผืนน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยมือเปล่า ผืนป่าถูกเผาพื้นน้ำถูกขุดภูเขาถูกเจาะทรายใต้บาดาลถูกกลากขึ้นมาขาย คำมั่นในยุคสาบสูญนั้นกำลังจะถูกทวงคืน และพญานาคผู้ที่เฝ้าผนึกนี้มานานแสนนานได้ลืมตาตื่นอีกครั้ง เพื่อปลุกความทรงจำของโลกให้จำได้ว่าใครคือผู้ดูแลใต้พิภพนี้ เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มเคลื่อนที่ไปยังขอบฟ้า ฟ้าผ่าลงในลำธารน้ำที่เคยเงียบสงบ น้ำเริ่มเดือดพล่านเหมือนใจของผู้ที่หลงลืมคำสัญญาไปนานแสนนาน ภายในวิหารใต้พิภพแท่นหินที่เคยสงบกลายเป็นแผ่นหินที่สั่นสะเทือน ดวงตาของพญานาคบนเสาหินทั้งเจ็ดเริ่มเรืองแสงอีกครั้ง คราวนี้แสงนั้นไม่ใช่แค่ประกายแห่งความสวยงาม แต่กลับแผ่กระจายเป็นพลังอันมหาศาล ใต้พื้นดินลำตัวของพญานาคยาวเหยียดอย่างไร้ขีดจำกัด ขดพันอยู่ทั่วทุกซอกมุมในลำธารที่เคยมีชีวิต ทุกขยับเขยื้อนของมันเป็นการปลุกให้โลกใต้พิภพตื่นจากการหลับใหล และทันทีที่พญานาคขยับตัวเสียงกระหึ่มของสายน้ำเริ่มก้องกังวานจากทุกทิศทาง น้ำที่เคยสงบนิ่งกลับพุ่งสูงขึ้นเป็นระลอกคลื่นใหญ่ บดขยี้ฝั่งแม่น้ำไปด้วยความรุนแรง ผืนป่าฝั่งตรงข้ามแม่น้ำสั่นสะเทือนเหมือนจะถูกกลืนกินลมหายใจของธรรมชาติไม่เพียงแค่หยุดนิ่ง แต่กลับกดดันสภาพแวดล้อมทั้งหมดให้ต้องลุกขึ้นสู้ ท่ามกลางความวุ่นวายชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ริมฝั่งน้ำ เหมือนรู้ว่าเวลานั้นมาถึงแล้ว เขาคือคนที่ไม่เคยเชื่อในคำสัญญานั้น คนที่เคยคิดว่าพญานาคเป็นเพียงตำนานที่ไร้ความหมาย เขาผู้หูหนวกต่อคำเตือนทุกคำและเห็นแต่ผลประโยชน์จากการขุดลึกลงไปในแผ่นดิน ตอนนี้ความหลงผิดนั้นกำลังถูกทวงคืนอย่างรุนแรง แท่นศิลาใต้ดินเริ่มสั่นไหวเสียงของพญานาคกึกก้องไปถึงหูชายคนนั้น ขณะที่เขาพยายามถอยหนีกลับไปยังหมู่บ้าน แต่กระแสน้ำไม่ยอมปล่อยให้เขาหนีไปง่ายๆ มันพุ่งมาจากทุกทิศทุกทางกระแสลมรุนแรงและลมหายใจของสายน้ำที่กำลังร้อนระอุทำให้เขารู้ตัวว่าเขาไม่สามารถหลบหนีได้ กระแสน้ำที่พุ่งทะยานขึ้นสูงราวกับสัตว์ร้ายที่ถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ ร่างของชายผู้ไม่เคยเชื่อในพญานาคกำลังจะได้รับบททดสอบที่ไม่เคยคาดคิด เสียงก้องของน้ำแอละลมเริ่มคลี่คลายลงเมื่อกระแสน้ำสู่จุดที่สงบอีกครั้ง แต่แล้วพื้นดินเริ่มแตกร้าวเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในผู้คนในหมู่บ้านไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ความรู้สึกหนักหน่วงของพลังในอากาศกลับกระจายออกไปไกลจนรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมา ชายคนนั้นยืนนิ่งสายตาของเขาจับจ้องไปยังลำธารที่ข้างๆ ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงไปในขณะที่กระแสจิตของพญานาคท่วมท้นเข้ามาในตัวเขาโดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกได้ถึงพลังที่มากเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจได้ เสียงภายในหัวเริ่มสื่อสารกับเขา เสียงของพญานาคจากโลกใต้พิภพ เจ้าผู้ละเลยคำมั่นจะต้องจ่ายราคา เสียงดังก้องไปทั่วร่างของเขา ชายคนนั้นรู้สึกตัวถึงความผิดที่ตนเองกระทำ เขาเคยคิดว่าความเชื่อเป็นเพียงสิ่งที่คนอื่นสร้างขึ้นมา แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าการละเมิดพันธสัญญาเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาจะรับมือได้ พญานาคผู้เฒ่ากำลังมองดูเขาผ่านสายตาแห่งการพิพากษา การคืนพลังแห่งบาดาลจะต้องมีการทดสอบความเชื่อ ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ ชายคนนั้นถูกบังคับให้เผชิญกับบททดสอบที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตของเขา เขาจะต้องเลือกระหว่างการกลับไปยังชีวิตเดิมที่เคยคิดว่าไม่มีอะไรสำคัญ หรือยอมรับความจริงที่ว่าพลังของโลกนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะควบคุม ทันใดนั้นพญานาคในร่างของเงามืดได้ลุกขึ้นสูง น้ำทุกหยดทุกกระแสถูกเรียกกลับเข้าไปในดินแดนแห่งบาดาล พลังแห่งคำมั่นกลับคืนมาอย่างเต็มที่ ชายผู้เคยมองข้ามคำมั่นของพญานาค ยืนอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำที่เริ่มสงบลง เสียงของกระแสน้ำที่เคยกึกก้องเริ่มเงียบหายไป แต่ในหัวของเขากลับดังสะท้อนคำถามที่เขาหลีกเลี่ยงมานาน ความเชื่อคือสิ่งที่เขาต้องเผชิญตอนนี้เขาจะเลือกอย่างไรเมื่อถูกบีบให้ตัดสินใจ น้ำที่ถูกพญานาคเรียกกลับสู่บาดาลพัดเข้ามารอบตัวเขา คลื่นที่ไหลวนรอบขาเขาค่อยๆเพิ่มความรุนแรงขึ้นทีละน้อยจนชายคนนั้นต้องฝืนยืนอยู่บนพื้นดินที่เริ่มสั่นสะเทือน เขารู้ว่าไม่สามารถถอยกลับได้อีกต่อไป การละเมิดคำมั่นไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของพญานาค แต่เป็นเรื่องขององค์การรักษาสมดุลระหว่างสองโลกที่แตกต่างกัน โลกของมนุษย์และโลกของบาดาล ภาพของพญานาคผู้เฒ่าสุวรรณโสรสปรากฏขึ้นในใจของเขาดวงตาของพญานาคนั้นเต็มไปด้วยความเมตตาและความโกรธแค้นผสมผสานกัน เสียงในหัวของชายคนนั้นเริ่มคุกรุ่นด้วยความหวาดกลัว เจ้าจะต้องจ่ายราคา การละเมิดคำมั่นไม่มีวันหลีกหนีได้ เขาเคยคิดว่าคำมั่นเป็นแค่ตำนานที่ไม่มีความหมาย แต่ตอนนี้ทุกสิ่งกลับทำให้เขาเข้าใจได้ว่าคำมั่นนี้คือกฎแห่งธรรมชาติที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อมนุษย์ละทิ้งการเคารพต่อธรรมชาติ การลงโทษย่อมเกิดขึ้น และพญานาคผู้เฝ้าผืนดินก็จะต้องทำหน้าที่ของตน ในขณะนั้นเองพญานาคสุวรรณโสรสที่ยืนนิ่งอยู่ในแสงริบหรี่ได้ลุกขึ้นและเคลื่อนไหวไปข้างหน้า ร่างของมันยาวใหญ่จนกระทั่งเต็มพื้นที่ ลำตัวของมันม้วนเข้าไปในความมืดลึกใต้ดิน แต่มันไม่ได้มาหาเพียงเพื่อจะทำร้าย เจ้าไม่สามารถหนีจากคำมั่นได้อีกต่อไป เสียงของพญานาคดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงนั้นไม่เต็มไปด้วยความโกรธ มันเต็มไปด้วยการทดสอบและคำถามที่อยากให้ชายคนนั้นตอบให้ชัดเจน ชายคนนั้นหายใจเข้าอย่างลึกก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าลืมความกลัวทุกอย่างและพูดขึ้นมาด้วยเสียงสั่นเครือ ข้ายอมรับการตัดสินใจและคำมั่นนั้น ข้าจะไม่ขัดขืนพญานาคอีกต่อไป พญานาคเงียบไปครู่หนึ่งเสียงคำรามดังก้องจากทุกทิศทาง ก่อนที่น้ำทุกหยดจะหยุดนิ่งความเงียบนั้นทำให้ชายคนนั้นรู้สึกเหมือนเวลาได้หยุดลง ในที่สุดน้ำเริ่มคลี่คลายลงกลับสู่สภาพปกติ และร่างของพญานาคกลับไปสู่ความมืด พื้นดินที่เคยสั่นสะเทือนค่อยๆเริ่มสงบแต่ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ในจุดเดิม เมื่อการตัดสินใจถูกทำขึ้นความเงียบที่ปกคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ใต้บาดาลก็เริ่มคลี่คลาย ร่างของชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่กลางการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่พื้นดินและกระแสน้ำค่อยๆกลับสู่สภาพเดิมพลังจากการยอมรับคำมั่นทำให้บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยความสงบและความเคารพในธรรมชาติ แสงจากดวงดาวที่ลอดผ่านพื้นผิวผืนน้ำส่องมายังตัวชายคนนั้น ชายคนนั้นรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาไม่เคยเชื่อมาก่อน แม้เขาจะยังไม่เข้าใจทุกอย่างทั้งหมด แต่เขารู้แล้วว่าคำมั่นนั้นไม่ใช่แค่คำพูด มันคือพลังที่รักษาสมดุลของทั้งโลกมนุษย์และโลกใต้บาดาลเอาไว้ ภายในใจของเขามีความรู้สึกใหม่เกิดขึ้น ความเคารพต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยมองข้ามไป เขาสำนึกถึงความผิดของตัวเองและความสำคัญขององค์การรักษาสมดุลนั้นไว้ เขาหันกลับไปมองไปยังลำธารน้ำที่เคยสงบ ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นตอนนี้กลับมีความหมายแตกต่างออกไป ไม่ทันไรก็มีแสงประกายขึ้นจากใต้ดิน พญานาคได้กลับคืนมาอีกครั้งในรูปแบบที่แตกต่างออกไป ลำตัวใหญ่ของมันแผ่กระจายไปทั่วโลกใต้พิภพ และในคราวนี้มันไม่ได้นำพาพลังแห่งการลงโทษมาให้ แต่กลับมาพร้อมกับพลังขององค์การอภัย เจ้าคือผู้ที่ยอมรับคำมั่นแล้ว เจ้าคือผู้ที่กลับสู่เส้นทางแห่งธรรมชาติ เสียงของพญานาคดังขึ้นอย่างนุ่มนวล ชายคนนั้นยืนนิ่งพญานาคยื่นหางยาวมาให้เขาความอบอุ่นจากพลังของมันเริ่มส่งผ่านไปทั่วร่างของเขา เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเกิดขึ้นในตัวเอง ร่างกายเขาเบาสบายขึ้น รู้สึกถึงความสงบที่ลึกซึ้ง พญานาคไม่เพียงแค่สอนให้เขาเคารพคำมั่น แต่ยังเปิดประตูแห่งความเข้าใจในความเป็นจริงที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น ชายคนนั้นได้รับพลังจากพญานาค ไม่ใช่พลังที่ใช้เพื่อทำลาย แต่เป็นพลังที่ทำให้เขาเข้าใจโลกใต้บาดาลและธรรมชาติในมุมมองใหม่ เขาก้มหน้าลงอย่างขอบคุณและยอมรับในบทเรียนที่ได้รับจากพญานาค แม้เขาจะยังไม่สามารถเข้าใจทุกสิ่งได้ทั้งหมด แต่เขารู้ว่าเส้นทางที่เขากำลังเดินอยู่นั้น คือเส้นทางที่เขาจะต้องเดินต่อไปเพื่อปกป้องสมดุลระหว่างโลกมนุษย์และโลกใต้บาดาล และในที่สุดพญานาคก็หายไปจากที่นั้นโดยทิ้งความเงียบสงบไว้ในทุกรายละเอียดของธรรมชาติ เวลาผ่านไปอย่างเงียบสงบหลังจากการทดสอบและการเรียนรู้จากพญานาค ชายคนนั้นไม่ใช่คนเดิมที่เคยเห็นแก่ตัวอีกต่อไป เขาได้รับพลังและคำสอนจากพญานาคที่ลึกซึ้งเกินกว่าความเข้าใจในตอนแรก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ปลูกฝังเขาให้รู้จักการเคารพในความสมดุลของโลกใบนี้ เช้าวันหนึ่งชายคนนั้นได้เดินออกจากหมู่บ้านไปตามเส้นทางเก่า เขากลับไปยังลำธารที่เคยถูกน้ำพญานาคดึงดูดให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เขารู้ดีว่าหลังจากนี้เขาจะไม่สามารถเดินทางกลับไปยังชีวิตเดิมที่เคยเป็นได้ เพราะเขาได้เห็นสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ซึ่งตาเปล่ามนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ แสงแดดยามเช้าส่องกระทบกับผืนน้ำ ลำธารใสสะอาดสะท้อนภาพของฟากฟ้าและต้นไม้ใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างทาง ชายคนนั้นหยุดยืนและจ้องมองไปยังผืนน้ำ เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างชัดเจน เขาไม่เพียงแค่ยอมรับคำมั่นแต่ยังเข้าใจความลึกซึ้งของคำมั่นนั้นมากขึ้น ความเคารพในธรรมชาติความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่อยู่ใต้บาดาล เริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเขา ในขณะที่เขากำลังหลงไหลในความสงบที่แผ่กระจายไปทั่วลำธารนั้น จู่ๆสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ปรากฏขึ้น ท้องฟ้าดูเหมือนจะเปลี่ยนสีเป็นสีทองอร่าม ลมอ่อนๆพัดผ่านไปมาอย่างนุ่มนวลแล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นในใจ เจ้าคือผู้ที่ได้รับพลังแห่งความเข้าใจ และตอนนี้เจ้าคือผู้รักษาสมดุล เสียงนั้นไม่ใช่จากพญานาคแต่เป็นเสียงจากภายในตัวเขาเอง เขาหันไปมองรอบๆรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกสิ่งที่เขาเห็น มันเหมือนกับว่าเขาสามารถมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างทุกสิ่งในธรรมชาติ เขาสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ และสิ่งที่อยู่นอกเหนือการมองเห็นธรรมดา ชายคนนั้นตระหนักถึงภาระหน้าที่ใหม่ที่เขาต้องทำในการรักษาสมดุลระหว่างมนุษย์และโลกใต้บาดาล เขาก้มลงและวางมือลงบนดินและทันใดนั้นความรู้สึกของพลังที่ลึกซึ้งก็ไหลผ่านมือเขาเข้ามาทำให้เขารู้ว่าเขาจะต้องเป็นผู้พิทักษ์ของสมดุลนี้ต่อไป ชายคนนั้นยืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบ เขากระทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่าจะทำให้ทั้งสองโลกอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือพญานาคทุกชีวิตต่างมีบทบาทที่สำคัญในการรักษาความสมดุลของโลก หลังจากนั้นชายคนนั้นได้กลับไปยังหมู่บ้านและเล่าเรื่องราวของเขาให้ผู้คนฟัง แม้พวกเขาจะไม่สามารถเข้าใจทุกสิ่งที่เขาพูด แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเขานั้นสามารถสัมผัสได้ ชายคนนั้นไม่เพียงแค่กลายเป็นผู้พิทักษ์สมดุลแห่งโลก แต่เขากลายเป็นตัวอย่างของความจริงและคำมั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ที่เขาจะต้องเผชิญไปตลอดชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการเรียนรู้